สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พาตริก กุสตาฟสัน สุพนัทเหมือนตา พีรดล ฉ่ำรัศมีและธีรศักดิ์เผยพิมาย ทำคนละประตูพาทีมชาติไทยฮึดแซงทุบสิงคโปร์ถึงถิ่นสุดมัน สี่ต่อสอง ทำให้ทัพ ช้างศึก เฮสามนัดรวดเก็บเก้าคะแนนเต็มซิลแชมป์กลุ่ม เอ พร้อมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้ว ก่อนพบกับกัมพูชาในนัดสุดท้ายที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เวลา ยี่สิบ นาฬิกา ส่วนทัพ ลอดช่อง ที่มี หก แต้มรั้งรองจ่าฝูงจะบุกเยือนมาเลเซียในวันและเวลาเดียวกัน เกมนี้มาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนมีการปรับทัพครึ่งทีมจากนัดที่แล้วส่งพีรดล ฉ่ำรัศมีกัปตันทีมคอยสร้างสรรค์เกมสนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่างอนันต์ยอดสังวาน สุพนัทเหมือนตาและพาตริกกุสตาฟสันเป็นหน้าเป้า เริ่มเกมนาทีที่สิบ สิงคโปร์มาได้ประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ อิสวานมาบุตรผู้รักษาประตูเปิดบอลยาวมาให้ชาวันอันนัวเอาบอลลงก่อนซัดด้วยขวาบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไป นาทีที่ สามสิบสี่ สิงคโปร์ได้ประตูหนีห่างเป็น สองต่อศูนย์ ฟาริดรอมลี่พาบอลจากฝั่งซ้ายลากตัดเข้าในก่อนปั่นด้วยขวาหน้ากรอบเขตโทษบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไป นาทีที่ สามสิบเก้า ไทยมีจังหวะลุ้นทำประตูไล่ขึ้นมาพาตริกกุสตาฟสันเปิดบอลจากฝั่งขวาเข้ากรอบเขตโทษมาให้วิลเลียมเวเดอร์เชอร์ได้ขึ้นโหม่งจ่อๆข้ามคานออกไปนิดเดียว ก่อนที่นาที สี่สิบห้าบวกสาม ไทยมาได้ประตูตีไข่แตกเป็น หนึ่งต่อสอง สุพนัทเหมือนตาตอกส้นกลับหลังมาให้อนันต์ยอดสังวานก่อนจะจ่ายบอลต่อมาที่พาตริกกุสตาฟสันได้ซัดด้วยซ้ายเข้าประตูไปและจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบสอง ไทยมาได้ประตูตีเสมอเป็น สองต่อสอง อนันต์ยอดสังวานเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษมาถึงสุพนัทเหมือนตาขึ้นโขกเข้าประตูไป นาทีที่ หกสิบห้า ไทยเปลี่ยนตัวผู้เล่นพร้อมกันสามคนส่งเสกสรรราตรี ธีรศักดิ์เผยพิมายและนิโคลักมิเกลสันลงมาแทนอนันต์ยอดสังวาน สุพนันท์บุรีรัตน์และพาตริก กุสตาฟสัน นาทีที่ เจ็ดสิบ ไทยมีโอกาสส่งบอลเข้าตุงตาข่ายไปแล้วจากลูกเตะมุมและเป็นพรรษาเหมวิบูลย์โหม่งเข้าไปก่อนที่ผู้ตัดสินจะไปดูจอ วี เอ อาร์ จากจังหวะธีรศักดิ์เผยพิมายขัดขวางการเล่นของอิสวานมบุตรผู้รักษาประตูสิงคโปร์และกลับมาเปลี่ยนคำตัดสินไม่ให้ประตูกับไทยในจังหวะนี้ นาทีที่ แปดสิบแปด ไทยเปลี่ยนผู้เล่นคนที่สี่ส่งวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญลงสนามแทนวิลเลียมเวเดอร์เชอร์ ช่วงทดเวลานาทีที่ เก้าสิบบวกสาม ไทยมาได้ประตูพลิกแซงขึ้นนำวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษมาถึงพีรดลฉ่ำรัศมีสอดไปชาร์จเปลี่ยนทางเข้าไปให้ไทยแซงนำ สามต่อสอง ก่อนที่นาที เก้าสิบบวกสิบสี่ ไทยมาได้ประตูปิดกล่องเป็น สี่ต่อสอง สุพนัทเหมือนตาจ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษมาให้ธีรศักดิ์เผยพิมายยิงจ่อๆเข้าไป จบเกมทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ สี่ต่อสอง เก็บชัย สาม เกมรวดการันตีผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วในฐานะแชมป์กลุ่ม เอ แม้จะเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งนัดเนื่องจากมี head to head ดีที่สุดขณะที่ผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันกัมพูชาชนะติมอร์เลสเต สองต่อหนึ่ง รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทย ปฏิวัติคำไหม จี เค พรรษาเหมวิบูลย์ ทิตาธรอัศรศรี พีรดลชำรัศมี ซี พาตริกกุสตาฟสัน สุพนัทเหมือนตา อนันต์ยอดสังวาน สริงคารพรหมสุภะ วีรเทพป้อมพันธ์ วิลเลียมเวเดอร์เชอร์ สุพนันท์ บุรีรัตน์ โปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะทำศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดสุดท้ายพบกับทีมชาติกัมพูชาณสนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกา ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอ ไอ เอส Play YouTube บี จี Sport Facebook นก Plus และ True Sport สอง ช่อง หกร้อยหกสิบเจ็ด ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดตลอดเลย